ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยป้าคว้างหม้อใส่บ้านผมทำไม
ป้าทำแบบนี้อยากมีเรื่องเหรอ
ก็เสือก็หมวยอ่ะเปิดเพลงเสียงดังมากป้าสวดมนต์ไม่ได้เลย
หมวยเปิดเพลงบ้านหมวยมันเกี่ยวอะไรกับป้าตีเหรอ
ป้าอย่าเรื่องมากเคารพสิทธิส่วนบุคคลหน่อยดิ
ก็เปิดเพลงให้เสียงดังพอดีพอดีไม่ต้องมาเผื่อเพื่อนบ้านนี่มันหนวกหูมากเลยป้าไม่ได้อยากฟังด้วย
น่ารำคาญจริงๆเลย
ป้าก็รำคาญเหมือนกันแหละ
รำคาญก็ย้ายๆบอกไปสิป้า
เสียงดังอะไรกันคะ
ใจเย็นนะครับ
ก็ป้าสีสิมาเคลี้ยงหม้อใส่บ้านหมวยเนี่ย
ก็เสือกับหมวยเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมากป้าสวดมนต์ไม่ได้เลย
พี่เสือกับหมวยก็เปิดเพลงเสียงดังจริงๆนะคะ ตากับพี่แชมป์บางทีก็นอนไม่หลับเลย
ผมเปิดเพลงบ้านผมไปหนักส่วนไหนของบ้านใครเหรอ
รู้ไหมการเปิดเพลงเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนครับผู้ใดส่งเสียงดังหรือทำให้เกิดเสียงอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควรทำให้คนอื่นตกใจหรือเดือดร้อนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน
เฮ้ยพันเดียวจิ๊บจิ๊บ
หนึ่งพัน ต่อครั้งนะครับถ้าเปิดเพลงเสียงดังทุกวันสามสิบวันสามสิบครั้งก็ สามหมื่น แล้วนะครับ อันนี้เป็นความผิดอาญาครับ
อุ๊ยถ้างั้นต่อไปหมวยไม่เปิดเสียงดังแล้วนะคะ
จริงๆเปิดเพลงเบาๆตาก็ชอบฟังอยู่นะแต่เปิดเพลงเสียงดังมากทุกวันก็ไม่ไหวปวดหัวค่ะ
นี่เป็นปัญหาเพื่อนบ้านที่เกิดขึ้นบ่อยมากบ้านใครมีเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังบ้างครับ
ถ้างั้นต่อไปนี้พี่ไม่เปิดเพลงเสียงดังแล้วกันต่อไปนี้พี่จะร้องเพลงให้ฟังไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป
นี่มันใจแอนชัดๆ